มาพูดของทหารไทยนะครับตอนนี้ทหารเขมรตายเกลื่อนใช้คำว่าตายเกลื่อน ที่ทำไมใช้คำว่าตายเกลื่อน มัน 6,000 กว่าศพตรงนั้นนะครับ 6,000 กว่าศพ มันเหม็นนะเฮียแค่ศพเดียวนี่ก็เหม็นแย่แล้วนะครับ ผมเองก็ไม่ได้มีประสบการณ์ไม่ได้ไปอยู่แนวหน้ากับน้องๆนะครับแต่ว่าเคยไปชันสูตรพลิกศพเน่า นะครับไปชันสูตรพลิกศพเน่าในฐานะเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ย มันเหม็นชวนน้ำเหลืองน้ำหนองมันเหม็นชวนคลื่นไส้อาเจียนจริงๆนะครับ ปิดเมื่อก่อนไม่มีแมสครับเมื่อก่อนเราไม่มีแมสนะครับเราก็ใช้ผ้าเช็ดหน้าเนี่ย แตะพิมเสนครับแต่อย่าไปแตะจงจมูกนะมันแสบแตะข้างๆจมูกครับแล้วก็ปิด ไอ้กลิ่นพิมเสนเนี่ยไอ้พิมเสนน้ำเนี่ยครับมันก็ยังหอมหน่อยนะครับมันยังหอมหน่อยถ้าไม่มีพิมเสนน้ำก็ยาดมก็ได้มันมีสองด้านอีกด้านดมอีกด้านจะมีพิมเสนน้ำครับแตะนะครับ แล้วผมก็ใช้ธูปหอมธูปแขกอะ ธูปแขกก็จุดครับ จุดโอ้โหจุดเป็นกำเลยครับถามพวกมูลนิธินะครับ แต่ว่าน้องต้องอยู่ตลอด24ชั่วโมงตรงนั้นนะเฝ้า หนึ่งมันต้องมองว่ามันจะบุกเข้ามาเมื่อไหร่ เตรียมที่จะปะทะรอบใหม่เข้าไว้เฝ้าระวังเข้าไว้ นอนศพอืดเข้าไว้อยู่อย่างนั้นนะครับนอนศพอืดอยู่อย่างนั้นและกลิ่นแม่งก็เหม็นมาหมาก็หอน สภาพจิตใจมันก็จะแย่นะครับสภาพจิตใจทหารไทยก็จะแย่นะครับ ผมก็ แนะนำลูกศิษย์ หลวงปู่ ศิลาก็ได้นะครับ หรือหลวงปู่อะไรก็ได้นะครับ ไปแจกพระทหารเลยคนละองค์ รุ่นกันผี รุ่นกันผีเขมรครับ พลทหารบ้างในสิบบ้าง มันจะได้อุ่นใจว่ากูมีหลวงปู่เว้ยกูมีหลวงปู่ศิลาเว้ยนะครับหลวงปู่สายทองก็ได้นะครับ ทำรุ่นกันผีแจกไปตามหน่วยฮะให้มอบแม่ทัพภาคที่2มอบกับกำลังพลผบ.ร้อยผบ.พันนะครับพร้อมสายสิญจน์ด้วยนะครับแต่ไม่ต้องเอาพ่อมดหมอผีไปนะครับ เอาแค่พระหลวงปู่นะครับ